โอเคผมตอนนี้ผมก็จะมาอัดJupicraft Bedwars นะโดยใช้ใจเล่นนะครับก็ตามที่สัญญาแล้วก็ตามที่คนดูโหวตโพลไว้นะครับก็โอเคครับผมก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพราะยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ติดตามนะครับก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามครับบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับในคลิปเลยบ๊ายบาย โอเคครับก่อนที่เราจะเริ่มนะครับเราจะทำการใส่ Resource Pack ก่อนครับซึ่งก็คือเป็น Resource Pack ที่ผม edit ขึ้นมาเองนะครับวันนี้เรา Texture Pack Edit by Frame นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Texture Pack ที่ผม edit ขึ้นมาเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับกับ Jupicraft Hypixel Jupicraft Bedwars CC นะเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยนะครับใช่ มาดูกันว่าเราจะสุ่มเจอห้องไหนกันนะครับผมเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้สุ่มมาเจอห้องแล้วนะครับผมก็ รู้สึกเหมือนจะมีคนโหดเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเขาออกกันหมดเลยนะครับผมเข้ามาเนี่ย ผมก็รู้สึกตอแตและสิ้นหวังนะฮะผมใช่ ก็ใครที่ไม่อยากให้ผมท้อแท้และสิ้นหวังนะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะใช่และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับใช่ ก็ ในการเล่นมินิเกมนี้ผมเราต้องการเราให้ผู้เล่นครบ 12 คนนะครับเนาะซึ่งก็ตอนนี้ก็มี 8 คนนะครับนี่คือ8 people นะฮะใช่ เราก็ต้องรออีก 4 คนนะครับเดี๋ยวเราจะรอกันเลยนะครับผมเนาะ
1 hour later.
นานจังวะ นานจังวะ ไปเดือน13อัปเดตเอ้าชิบหายแล้วอัดอีกคลิป อัดอีกคลิปว่าคนดูผมต้องอัดอีกคลิปไม่นะผมเพิ่งอ่านคลิปนี้ไม่จบต้องอ่านอีกคลิปแล้ว เอาแต่ เราต้องอ่านกันอีกคลิปครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อย เอาคลิปนี้ให้รอดก่อนครับตอนนี้เหมือนจะมี 16 คนครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็น่าจะโหดกันทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่นะ น่าจะมีผมไม่คนเดียวนะทั้งเซิร์ฟนี้นะใช่ เซิร์ฟนี้ก็ใครอยากฝึก PvP อยากเล่นสายชิลอยากเล่นหาเพื่อนอยากเล่น หาสังคมดีๆก็มาเล่นกันได้นะครับผมก็ IP ก็ตามนั้นเลยนะครับใช่ งงว่าทำไมเขาต้องเข้าออกกันด้วยนะ มาเดี๋ยวเราจะใช้ใจเล่นนะครับเริ่มกัน EP ที่ 1 เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาใช้ใจเล่นกันเลยนะครับโอเคนับพร้อมกันนับ5 4 3 2 1 let's go โอเคผมมา เราจะเริ่มมาด้วยกันจะมีการใจอันหนึ่งนะครับซึ่งขอโทษสำหรับเสียงไมค์ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่า เมาส์ผมอยู่ใกล้ไมค์จริงๆขอโทษด้วยนะครับนะใช่ ครับขั้นแรกมาเราต้องถือใจนะครับทุกคนถือใจครับ เขาไม่ได้ฟังอยู่ที่คอนนะผมแค่พูดไปแหละ นะครับเนาะ ก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆเลยนะครับใช่ ฟาร์มของนะพอได้ของครบใช่ไหมคุณก็ทำการซื้อใจที่2นะเนาะแล้วก็ ผมจะซื้ออ๋อ แล้วเราก็ซื้อนี่มานะครับเนาะโอเคโซ่ไปกัน เดี๋ยวไปโชว์ fast bridge ให้คนดูได้ดูครับว่าคนจริงเขา fast bridge กันได้ fast bridge เนี่ย ค่อยๆค่อยๆเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันไม่อยากโชว์เยอะเดี๋ยวของมันเสีย <laughs> นะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆแล้วกันนะเราไม่รีบแล้วนะ ไปถึงก็ตอนนั้นเลยนะค่อยๆนะ มาเราจะถึงกลางกันแล้วนะตอนนี้นะครับเนาะ ก็มาถึงกลางด้วยบล็อกเพียง22อันนะผมใช่ มาสู้ เปิดมาเจอเขียวใช้ใจสู้ใช้ใจสู้คุณมาใช้ใจสู้นะเอ้ยใช่ เราได้ใจมาหนึ่งครับผมเป็น emerald นะ ซึ่งก็ผมได้เปลี่ยนให้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างนะให้เป็น เป็นใจหมดนะครับเพราะผมเราเท่ นะครับเนาะเราก็จะค่อยๆสู้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โดยใช้ใจของเรานะครับเป็นใจแบบที่ยิ่งใหญ่มากนะบอกว่า ใครก็สู้ผมไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหละ นะครับเนาะผมมาพร้อมทีมโหดอย่างเงี้ยแหละ ว่าผมไปเกาะเขากินครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะเราจะไม่รีบไปกลางมานะเพราะว่า จากที่ผมสังเกตมาคนในเซิร์ฟนี้ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันนะว่า แบบค่อยๆนะเขาไม่รีบกันครับใครรีบก็แบบตายนะใช่เลย นะครับเรานี่คำเตือนนะใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ค่อยๆเล่นครับอย่ารีบมาก อย่ารีบเหมือนผมนะเดี๋ยวตายเดี๋ยว <laughs> รีบไปตายเอ้ยโค้ชสู้แล้วว่ะ เฮ้ยฝั่งแดงใจสู้ฝั่งเหลืองก็ใจสู้ตกไปแล้วแดง โอ้คุณทำผมผิดหวังครับ คุณต้องใช้ใจสู้เดี๋ยวโชว์ใช้ใจสู้ให้ดู มาใช้ใจสู้ มาเอ้ย จิ้มแล้วกันเอ้ยคนนี้เต็มดีคนนี้เต็มดีแต่มามู่ผมมามู่เอ้ยเต็มดีกว่าเหือ ใจสู้ก็ไม่รอดแล้วผมว่าเลย <laughs> เอามา เราตายแต่เราไม่ยอมของเราเป็นเลือดนักสู้อะเลือดนักสู้ ใช้ใจสู้กับใช้ใจสู้มา let's go ทำไมมันตอบช้าจัง อีกก้อนแดง ก้อนแดงครับผมขออีกก้อนเดียวนะ ขอลองขอลองได้โปรด ใครมาป่ะน่ะ โอเคไม่ใครมา โอเค let's go ไปกันเอ้ยคนมา ใครมาโยนไฟบอลอะไรนะโอ้โหมาหลายลูกมาเลยนะ น่าจะเป็นทางฝั่งของสีแดงได้ฝั่งของสีเหลืองไม่ก็สีเขียวนะ เราจะไปบุกกันเลยนะครับผมนะใช่ คนเราอ่ะคนจริงก็ต้องรีบบุกครับเราจะไม่รีบต่อไปกลาง นะครับเนาะเราเก็บให้กันแล้วกัน โอ้โหก็ไม่กล้าต่อไปเดี๋ยวทีมพัง <laughs> เดี๋ยวทีมพังเอาผม นะครับเนาะ เราก็ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นเก็บเพชรไปเรื่อยๆนะผมใช่ ผมไปบุกกลางดีกว่าผมอยากหิวคิว อยากใช้ใจคิวคนนะครับผมเนาะความจริงเขาใช้ใจคิวกัน สำหรับใครที่อยากได้เท่าไหร่นะครับกดไลค์คลิปไปถึง220คลิปไป20ไลค์ไปผมขอแค่นี้นะ เดี๋ยวจะแจก resource pack อุ้ย โลกายตกไปซะหน่อย นะครับเนาะตกไปแล้วนะครับ เราค่อยๆเก็บกันนะครับเนาะ emerald แล้วก็ไม่ได้รีบอะไรมากนะครับแล้วก็ ค่อยๆชิวๆไปนะ มีใครมาไหมนะ อ๋อมีสีแดงตกใจเลยเนี่ยเมื่อกี้เห็นสีแดงวิ่งผ่านตกใจเลย ไม่หลอกไม่หลอกคืออะไรอ่ะไม่หลอกแค่เราบอก ไม่หลอกแค่หลอกให้เธอรู้ อะไรวะเนี่ย หลอนสุดสัปดาห์ นะครับผมเนาะ มา เก็บเอ็มไว้ก่อนแล้วกันผม อุ้ยไปที่ ของมีค่าทุกอุ๊บอิบครับผมอุ๊บอิบ มนุษย์วิบเขามีจริงในโลกครับผมใครเขาให้ของทีมกันเขาอุ๊บอิบกัน <laughs> นะครับนะ ได้เดี๋ยวให้อ่ะแบ่งเด็กแบ่งทอง แต่เอ็มว่าเราขออุ๊บอิบหน่อย มาครับผมอุ๊บอิบอุ๊บอิบแมนครับมาแล้ว Let's go boy เราจะเน้นกลางนะครับเราจะเน้นยึดกลางนะครับยึดป้อมนะ <laughs> ได้เป็น ROV เดี๋ยวอะไร มาครับอุ้ยตก จุ๊บจุ๊บโอเคจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ผมช่วยแล้วคุณ อ๋ออะไรคือต่อขึ้นถูกแล้วก็ตกไปตายวะ มาทำหาเลยเนี่ยเตียงแต่ละของมันมาเลย เตียงแต่ละของมันทำไมอ่ะ อะไรเนี่ยคุณ <laughs> คุณตีเตียงไวเกิน นะครับนะ เราบุกใหม่ หัวใจจะวาย เดมอนซอส แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ ฟาดิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ let's go ต่อไปก็จะเป็นสี ทางฝั่งของสีน้ำเงินนะผมสีน้ำเงินก็อยู่ฝั่งนั้นนะ เราจะค่อยบุกไปแล้วกัน เขียวก็ยังห้าวอยู่อ่ะ ให้เก็บเอ็มว่ะ เราจะไม่ยุ่งกับเขาแต่เราตีเขียวได้ก่อนนะครับเนี่ยงั้นเราไม่รอดหรอก ไปสู้ โลกาย เอาตีมเราตีมเราตีมเรา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตกไปซะ นะครับเนาะเดี๋ยวเราไล่เก็บเขียวกันแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของเรานะฮะ เล่นก็เก็บเขียวกัน เอาเนี่ยผมกินยาหมดแล้วเนี่ย เขียวสึกเหมือนจะหมดแล้วนะครับเขาไปบ้านเหมือนจะไปบ้านเขาคนหนึ่งด้วยนะ เราเอาเอ็ม เขียวหมดครับ หรือยังไม่หมดเนี่ยอ๋อยังไม่หมด เขาไม่หมดได้ไง นี่เจอทีละ ฟาดิเกอร์ นะครับเลสโซเราจะบุกกันเลยนะครับเราตอนนี้นะ เลสโซบุกครับ อ๋อ Ender Pearl Ender Pearl ผมต้องเอา Ender Pearl ไปด้วยนะผมงั้นผมจะไม่รอด Ender Pearl อยู่ไหนวะ Ender Pearl หายอ้าว Ender Pearl รู้สึกมันจะเป็นอันนี้ <laughs> ตาแต่ ตาแต่จริงๆ Ender Pearl มันที่จะแพ็กกลางมากเลย รู้สึกเหมือนเขาจะตีกันแตกแล้วเนี่ย ผมแค่ไม่ต้องไปไหลเตียงไหลฟัดอะไรนะเป็นนักคิว เขาอยู่ไหนกันนะ โอ้จะตายกันหมดแล้วนะ อ๋อตีไม่ได้อีกแย่จริง ไปสู้ น่าจะมีคนอยู่กลางอยู่นะครับเนาะ ไม่มีใครอยู่กลางเลยล่ะ เหลือเขียวคนนึงครับแต่เขียวอยู่ไหน อยู่ไหนอะ ไม่เห็นนะ เขียวอยู่ไหนครับเขียวอยู่ไหนเอ่ย ไป ผมดูก่อนว่าเขียวอยู่ไหนนะผมรู้สึกเหมือนจะไม่รู้นะเขียวอยู่ไหนตอนนี้นะ เขียวอ๋อเขียวอยู่ตรงนั้นเหรอ เห็นคนวิ่งไป ก็เขียวอยู่บ้านนะครับเนาะ แล้วเขียวเขาเก็บหมดแล้วนะ เขียวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ อะไรเนี่ยโดนสแกมแน่เลยนี่ไหนวะ ผมโดนสแกมครับคนดู เขาสแกมผมเขาหลอกลวงผม กดเดนแอปเปิล <laughs> ทุกอย่างเป็นกดเป็นหัวใจหมดนะ อันไหนคือไหนวะเนี่ยเอ็มรออยู่นี่ เอาเก็บ <laughs> เก็บหมด ไปครับโซ่ ผมอาจจะมองยากหน่อยนะผมไม่ค่อยรู้อันไหนคืออันไหนแล้วตอนนี้ เพราะว่างง เอ้า จบแล้วมั้งน่ะเอ้าจบงงๆจบงงๆผมทำอะไรเนี่ยผมไปทำอะไรเนี่ยคนดู โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมประมาณ16นาทีนะผมก็ มันยาวมากผมก็ตัดดีนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณแชมป์นอยกับใครวะ กับคนที่แอบดูผมด้วยนะครับขอบคุณที่อยู่ทีมผมนะครับขอบคุณที่ผมให้ผมเกาะด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย